อัปเดตอาการน้องพลายเดือน 26 พฤศจิกายน 2566 น้องกินนมได้ปกตินะครับ แต่มีอุจจาระเหลวและมีเนื้อปนเปื้อนออกมา หมอใช้วิธีลดปริมาณนมต่อมื้อ แต่เพิ่มความถี่ในการให้นมครับ นอกจากนั้นได้ปรับการกินนมร่วมกับน้ำข้าว ล่าสุดน้องกลับมาอุจจาระปกติแล้วนะครับ ในบางวันพบอาการท้องอืดด้วย หมอช่วยนวดท้องด้วยมหาหิงครับ และให้ยาลดอาการท้องอืดนอกจากนั้นยังมีการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดและปัสสาวะผลออกมาปกติครับ สำหรับกิจวัตรประจำวันในการดูแลลูกช้าง มีการพาเดินออกไปเดินเล่นช้าๆ โดยยังอยู่บนอุปกรณ์ช่วยพยุงอยู่ตลอดเวลา โดยยกสองขาหลังที่เข้าเฝือกเหนือพื้นเล็กน้อย ขาหน้าไม่มีการดึงรั้งสามารถลงน้ำหนักได้เต็มฝ่าเท้า ทำความสะอาดและลดความชื้นของเฝือก มีการเปลี่ยนถุงหุ้มเฝือกเพื่อลดการปนเปื้อนของสิ่งสกปรก เช็คระดับรอกให้เหมาะสมทุกครั้งเวลาที่น้องยืน และสลับกับการใช้เปลพยุงเพื่อลดแผลกดทับบริเวณขาหนีบ ทั้งนี้อาการโดยรวมของน้องเนี่ยหมอยังเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ มีการประเมินอาการแบบวันต่อวัน ที่เราเห็นผ้าใบเราเพิ่งติดตั้งใหม่นะครับ ลมที่นั่นนะค่อนข้างจะหนาวครับ เลยจำเป็นต้องกันไว้ด้วยผ้าใบครับ หากเรามองอาการโดยรวมของน้อง น้องเนี่ยค่อนข้างสู้มากนะครับ ตอบโต้และขัดขืนพี่อยู่ได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ถึงแม้ว่าน้องจะป่วยก็เถอะ หมอโบเป็นคนน่ารักนะครับ เป็นหมอที่มีความพยายามสูงมาก ใช้หัวใจในการดูแลน้องอย่างเต็มที่มากๆ เราสังเกตจากน้ำเสียงที่หมอคุยกับเด็กพลายเดือนครับ เราก็รู้แล้วล่ะว่าหมออ่อนโยนกับเด็กมากขนาดไหน
เอาสิ่งอะไรมา เอาขี้มูกมาจากไหนอะ ดูหน่อย ขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยครับ
งอน
ดูหน่อยเร็ว อะไร
งอนโดน แทง
ขี้มูก
โดนแทงหูเมื่อคืนนี้งอน
ขอดูหน่อยขอแคะขี้มูกหน่อยขอแคะขี้มูกนิดเดียวขอแคะขี้มูกนิดเดียวโอเค ก้อนใหญ่มากเลย
วันนี้แดดยังไม่ออก ยังไปขายกับข้าวไม่ได้
จะพาเดินไว
รอแดดออกก่อนค่อยไปขายกับข้าว
จะได้เปลี่ยนเบาะด้วย เบาะเลอะหมดแล้ววันเนี้ย อันนี้เปิดเป่าเบาะ
กิจวัตรประจำวันของน้องเดือนคือการออกไปเที่ยวด้านนอก รับอากาศอุ่นๆยามเช้า เป็นความสุขของเด็กเขานะครับ เราเห็นพฤติกรรมต่างๆของน้องในขณะที่เขาอยู่ด้านนอก การก้าวขาหน้าอย่างคล่องแคล่ว มันแสดงถึงพละกำลังของเขาตอนนี้ด้วยว่าหนูเขาแข็งแกร่งนะฮะ สู้ให้สุดทาง สู้ให้สุดใจเลยนะลูก พลายเดือน
โต
ตอนนี้เนี่ยเกือบจะครบ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ที่หมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกนัดอีกครั้งเพื่อผ่าเฝือก 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนที่บวมนี่น่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ ต้องมีการปรับเฝือกใหม่อีกครั้งเพื่อควบคุมกระดูก เป็นกำลังใจในการดูแลน้องพลายเดือนกันต่อไปนะครับ